โรงเรียนน้ำพอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ โดยการนำของนายชาญกฤษน้ำใจดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ โรงเรียนน้ำพอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองเก้า หมู่ หนึ่ง ถนนแก้วพันนา ตำบลหนองกุ่ม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัย เก้าสิบหก คน จัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนน้ำพองวิทยาเขตบังเกิ้ง และระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน แปดร้อยยี่สิบห้า คน มีบุคลากรทั้งหมด ห้าสิบสาม คน แบ่งเป็นข้าราชการครู สี่สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ ห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สอง คน และแม่บ้าน หนึ่ง คน โดยมีนางวลัยลักษณ์อินนอก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวหทัยชนกมาศแสง และนายจุลดิษฐ์อุ่นหนองกุ่ง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนน้ำพอง ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนน้ำพอง มุ่งยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียนน้ำพอง สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี เอกลักษณ์โรงเรียนน้ำพอง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ปรัชญาโรงเรียนน้ำพอง สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อนามัยสมบูรณ์ การติดตามการประเมินความสามารถทางการอ่านการเขียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียนน้ำพอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ หนึ่ง ข้อมูลนักเรียนบกพร่องการเรียนรู้ มีนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดหนึ่งสอง สอง ข้อมูลการประเมินความสามารถการอ่านการเขียนภาษาไทยของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นำเสนอข้อมูลเป็นร้อยละของระดับคุณภาพ เป็นแผนภูมิวงกลมตามรายงานประเมิน ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการอ่านออกเสียง ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดีมาก ห้าร้อยหกสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ดี แปดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สิบจุดเก้าหก พอใช้ สี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดสามศูนย์ ปรับปรุง สี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดศูนย์สาม สอง นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการอ่านรู้เรื่องชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดีมาก สองร้อยสามสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ดี สองร้อยเก้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ พอใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดแปดสอง ปรับปรุง ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ สาม นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการเขียนคำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดีมาก สามร้อยสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่เจ็ด ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง พอใช้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ปรับปรุง เก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสี่สอง สี่ นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการเขียนเรื่อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดีมาก สามร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ ดี สองร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสี่หนึ่ง พอใช้ หนึ่งร้อยสอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดเก้าเจ็ด ปรับปรุง สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดห้าแปด ห้า นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการอ่านออกเสียงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ดีมาก หกร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าสี่ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ พอใช้ สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้าหก ปรับปรุง ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้าหนึ่ง หก นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการอ่านรู้เรื่องชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ดีมาก สองร้อย คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด ดี สามร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดห้าหนึ่ง พอใช้ สองร้อยห้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก ปรับปรุง สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้าหก เจ็ด นักเรียนที่ปกติจำแนกตามผลการเขียนเรื่องชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ดีมาก สามร้อยเก้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดหกห้า ดี สี่ร้อยสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า พอใช้ สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้าหก ปรับปรุง สามสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สามจุด หกสี่ แนวทางการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียนน้ำพอง หนึ่ง โรงเรียนวางแผนดำเนินการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนภาษาไทย โดยมีการติดตามผลการดำเนินการพร้อมกับสะท้อนผล เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการปรับปรุงวิธีการให้ได้แนวทางการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทยที่เหมาะสม สอง รับการเรียนเปลี่ยนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ให้ครูประจำชั้นเป็นครูผู้สอนโดยเน้นรายวิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์เป็นฐานในการเรียนรู้บูรณาการกับวิชาอื่นๆ สาม จัดให้ครูที่จบสาขาวิชาภาษาไทย และมีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการสอนในรายวิชาภาษาไทย สี่ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ผลการประเมินความสามารถในการอ่านการเขียนภาษาไทย วางแผนการแก้ไข พัฒนานักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านการเขียนไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมแก้ไขพัฒนาดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเขียนภาษาไทย สอง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในรายกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านภาษาไทย ตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐานฝึกการเขียนสะกดคำ ฐานเล่านิทาน ฐานคัดลายมือ ฐานเขียนเรื่องจากภาพ เขียนตามจินตนาการ ฐานนักการอ่านแฟนพันธุ์แท้ เป็นต้น สาม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งนักเรียนจึงไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนตามปกติได้ โรงเรียนจึงกำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และได้รับการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทยอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบออนไลน์ ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ ที่จะทำให้ทั้งผู้สอนและผู้เรียนได้เจอกันพร้อมหน้าแบบเรียลไทม์ เหมือนการได้พบกันในสถานที่จริง สอง รูปแบบ On Hand ครูผู้สอนจัดทำใบงาน ใบความรู้ ที่สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดในหลักสูตร ให้นักเรียนสามารถศึกษาด้วยตนเอง เรียนรู้ที่บ้านไม่ต้องเดินทางมาที่โรงเรียน สาม รูปแบบ On Demand นักเรียนเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น การเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ ดี แอล ที วี YouTube เป็นต้น สี่ จัดหาโสตทัศนูปกรณ์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ใช้สื่อดิจิตอล และให้นักเรียนได้รับโอกาส ได้รับประสบการณ์ในการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในระบบเครือข่ายออนไลน์ ห้า กำหนดช่องทางติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อประสานงาน แจ้งข่าวสาร และติดตามผลการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นรายบุคคล หก นำกิจกรรมห้องเรียนพาเพลินบันไดเจ็ดขั้น ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมแก้ปัญหาการเรียนรู้ภาษาไทย โดยนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนปกติ การสอนซ่อมเสริม และกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน